ออกแล้วสวายอลานชายแสวง นักร้องไฟแรง ดาวรุ่ง
นี่แหละครับเอกลักษณ์ประจำตัวของสวายต้องมีฮึ
ออกแล้วไม่ไหวอลานชายแสวง นักร้องไฟแรงดาวรุ่ง
รับรางวัลหน้าเวทีด้วย
ไม่สวย ถูกราของอภัยป่าลุง ลิเก และลูกทุ่งโททาง ขอบคุณมากๆครับคุณพี่ แน่นอนสวาย เป็นหลานชายแสวง แน่นอนสวาย เป็นหลานชายอาแสวง สวายและยังไม่แห้งและยังไม่เหี่ยว ยังหนุ่มยังปอ สวายยังหล่อและยังเปรี้ยว
จริงๆด้วย
ยังปูดปาด อาปลาดเปรี้ยวอาปึงปัง
โอ้ไม่สุดยอด
ขอบคุณเอวกลึง คนบึงตะโกน ละขอบพระคุณเอวกลึง บ้านบึงตะโกน ทั้งทั้งบ้าน ก็สุขล้น รับรู้ ขอบใจไม่เอวกลึงแฟนบึงตะโกน ไรสด สุขล้นรับรู้ พี่ปากแบะ เขาก็ได้ มาไล่ดู ชื่นชมเชิดชูรอยช่าง ให้เบิกให้บาน เจ้าภาพจัดงานแก่บน ให้เจ้าภาพ หาสุขล้นร่ำรวย ให้ผลบุญช่วยชี้ หลวงพ่อสีนะชูช่วย ให้รุ่งเรืองร่ำรวยล้นหลัง
สาธุ
ให้คุณครูหนึ่งฤทัยเจริญในหน้าที่ เป็นที่พึ่งน้องพี่แม่พ่อ เราขอให้ดวงไม่อับ ให้เป็นระดับพอ ดวงดีไม่มีอับ ให้เป็นระดับพอ และได้ตาม คำขอทุกครั้ง พี่ทวัชจา มาช่วยใจ ขอบคุณพี่สายใจหดวนจี
หัวนะครับรับรางวัล
ร้องเข้าเรื่อง เขตเมืองปัญจราง นามผม กุสุมา รธิราช เป็นขัตติยาง หากเป็นรัชทายาทหากที่ไม่มีหากผิดพลาดหากพร้อมพรัง พระมีคู่มัน แต่อยู่กันต่างเมืองเรื่องมัน นั่นเป็นเรื่องอพ่อแม่ มันด้วยสบายทองอของแท้ ตามพระกระแส รับสั่ง เขาลือเจ้าสาวข่าวจังพระยังหวั่นใจ ก็เจ้าบ่าวมันทำไม ดำจัง
พระองค์ไม่ต้องเครียดพะยะค่ะ ถึงพระองค์จะดำก็ไม่เป็นไรปิดไฟก็มองไม่เห็นแล้วพะยะค่ะ